นี่เธอ
อะ
กำลังเดินลากขาอยู่หรือเปล่าเนะ
เอ๊ะ อะอ๋อ คือว่าตอนที่ลื่นเมื่อกี้ฉันข้อเท้าพลิกน่ะ แต่ว่าไม่เป็นไรหรอก เดินกลับบ้านไหว
ให้ตายสิ เฮ้ย
อ๋อนั่นนั่นนี่คุณจะทำอะไรนะอ๋ออ๋ออย่านะจับตรงไหนอยู่นะ
อ๊บ อืม เอา
อ๋อ
จริงๆเลย
อ๋อ
ระหว่างทางกลับผมกับเธอไม่ได้คุยอะไรกันเลยสักคำ ตอนนี้ในใจเธอกำลังคิดอะไรอยู่กันนะ และจากนี้ไปจะต้องการอะไร ถ้าผมเอ่ยปากถามเธอจะดีกว่าไหมนะ พอลองนึกย้อนกลับไป ช่วงเวลานี้ มันอาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายที่ผมจะสามารถช่วยเธอได้ก็ได้
眠れない夜に聞いた物語が絵空事だとしたら
ซังกะเรอา
永遠を知るより快楽を求めて今を悔やんでしまうのは心の深くに住み着いた影から逃げるためだとしたら、それでもあたしはあたしを愛していられるなら、半分に割れた太陽がさを連れてきて、闇に慣れた神経をじわり刺激する。置き忘れた呪いはあえてそのままで、シナリオの消えた物語だ。自由に自由に舵を取って、もっと高くへ舞い上がって。
เร เรอา ทำไมลูกถึงโง่อย่างนี้นะ ไปทำอะไรมาคิดเหรือว่าพ่อไม่รู้ พ่อจะไม่ยอมให้ลูกออกไปข้างนอกอีกแล้ว
ไม่นะ
โรงเรียนก็ไม่ให้ไป
ไม่
ไม่ให้พบใครทั้งนั้น
ไม่
เพื่อนอะไรไม่ต้องมีหรอก
ไม่เอาแล้ว
ลูกมีแค่พ่อเพียงคนเดียวก็พอแล้ว
ชีวิตแบบนี้ ฉันจะใช้ยา
ลูกมีแค่พ่อเพียงคนเดียวก็พอแล้ว
ทำให้ทุกอย่างจบลงซะ ตอนที่สามซังกะเรอา งั้นเหรอ นี่เราไม่ตายหรอกเหรอ อรุณสวัสดิ์ค่ะ คุณพ่อคุณแม่
อ๋ออรุณสวัสดิ์เรอา
ฉันรู้แล้วล่ะ เธอนะแอบผิดสัญญา ออกไปนอกบ้านตอนกลางคืนใช่ไหม หมายความว่ายังไง
ต้องขอโทษด้วยนะคะคุณแม่ คือว่า หนูเห็นพระจันทร์มันสวยมากนะคะเลยรู้สึกอยากออกไปเดินเล่นในป่าขึ้นมา
ให้ตายสิ ระวังหน่อยได้ไหม พฤติกรรมของเธอนะมันจะทำให้ฉันพลอยเสียหายไปด้วยนะ
นี่พอทีได้ไหมไม่เห็นจะต้องพูดกับเรอาแบบนั้นเลยนี่นะ
ค่ะค่ะ
คุณแม่คะแล้วอาหารเช้า
ไม่กิน
อืม เรอา เมื่อวานนี้พ่อขอโทษนะ ที่ตบหน้าลูกรุนแรงขนาดนั้นนะ
ไม่หรอกค่ะ สมควรแล้ว เป็นเพราะหนูทำไม่ดีเองนี่นา หนูรู้สึกขอบคุณคุณพ่อมากๆเลยค่ะ
นั่นแหละถูกต้องแล้ว ในเมื่อลูกเข้าใจก็ดีแล้วล่ะ อืม เรอา คนที่สามารถปกป้องลูกได้นะมีแต่พ่อคนเดียวเท่านั้นรู้ไหม ฮึม
ค่ะ
ว่าแต่ว่าเรอา ทำไมถึงแต่งเครื่องแบบนักเรียนล่ะ พ่อบอกแล้วนี่ว่าตั้งแต่วันนี้ให้เรียนหนังสือที่บ้านน่ะ
อ๋อ จริงด้วยนะคะ ขอโทษค่ะ
ท่านดันอิจิโร่ครับ
เรอา ขึ้นไปเปลี่ยนชุดไป
ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ
ได้เรื่องอะไรบ้างหรือยัง
ครับ เกี่ยวกับเรื่องเมื่อคืนทางเราทราบแล้วครับว่าเด็กหนุ่มคนนั้นเป็นใคร ดูเหมือนจะเป็นนักเรียนโรงเรียนชิโยลูกชายของพระที่วัดในหมู่สองครับ
อืมงั้นเหรอ
หรือว่าเขาจะหมายถึงฟูริยะคุง
ถ้างั้นเพื่อไม่ให้มันเข้าใกล้เรอาได้อีก จัดการตอนมันซะ
หมายความว่ายังไงนะ ฟูริยะคุงอยู่ในอันตราย
ว่ายังไงนะไม่อยากจะเชื่อเลยนายคิดอะไรของนายนะฮะปรุงยาชุบชีวิตขึ้นมาแล้วให้บาบูจางกินเนี่ยนะ
บาโบ บาโบ บาบู
วิที่ร้ายที่สุดก็คือเป็นลูกของพระแต่ดันทำเรื่องแบบนี้
ลงมานี่แล้วบาบูจ๋า ลงมาเถอะ
จริงๆเลย นะเมระจังผิดศีลชัดๆเลยใช่ไหม
มามาบาโบ
ค่ะ จริงด้วย
บาโบ
หนูก็รู้อยู่หรอกว่าพี่เป็นพวกโรคจิตหลงไหลในซอมบี้
บาโบ
และมีการอดิเรกแปลกๆมาตั้งแต่เด็ก แต่ไม่ได้ว่าจะถึงขั้นนี้
หนวกหูนะเธอน่ะเงียบไปเลย ใช่ฉันทำเรื่องที่น่าขนพองสยองเกล้าลงไปแล้วก็เป็นได้ แต่ มันก็ช่วยบาบูฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้จริงๆนะ
เอ้ย
นี่เธอไม่ดีใจบ้างเลยหรือไง
เออ เออ เออ
บาบูคืนชีพขึ้นมาแล้วนะฮิฮิ
เออคือว่า ฉันก็ดีใจอยู่หรอกนะ แต่แต่ว่าเขาฟื้นขึ้นมาได้จริงๆอะเหรอเรื่องแบบนั้นน่ะมัน
แล้วที่เห็นอยู่นี่อะไรล่ะ
บาบูบาว
นั่นไงเสียงร้องขึ้นจมูกที่เป็นเอกลักษณ์แบบนั้นน่ะต้องเป็นบาบูตัวจริงแน่นอนเลย
เฮ้
บาบู
เบา
ถึงจะอย่างนั้นก็เถอะนะแต่ยังไงฉันก็ว่ามันแปลกอยู่ดีนั่นแหละ
ลงมาข้างล่างเถอะ เฮ้ ยลงมาเร็
แถมตาเรืองแสงซะขนาดนั้น
วทางนี้ทางนี้
ว่าไงดีล่ะเมื่อก่อนมันดูมีชีวิตชีวามากกว่านี้อีกนะ
มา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  บาบู เฮ้แต่เอกลักษณ์ส่วนตัวยังเหมือนเดิมนะ
จะไม่เป็นไรแน่เหรอเนี่ย
แล้วมันจะเป็นอะไรล่ะ
เอออีกก็นั่นไงเล่าถ้าฟื้นคืนชีพขึ้นมาจริงๆแล้วก็นะ มันอาจจะทำร้ายผู้คนเหมือนกับพวกซอมบี้
เออ
ส่วนคนที่โดนกัดก็อาจจะกลายร่างเป็นซอมบี้ไปด้วยก็ได้นะ
อี อี แบบนั้นมันมีแต่ในการ์ตูนละมั้ง
นายกล้าฟันธงอย่างนั้นจริงๆเลยเหรอ
ฮะ ไอ้เราเดี๋ยวก่อนสิให้
นี่รอฉันด้วยสิ
นี่พี่กระเป๋าล่ะ
ไม่เอาแล้ววันนี้พี่จะโดดเรียน
จริงๆเลย
ไม่อะไรมีอะไรกันอย่างนั้นล่ะ
ฮะคุณปู่ คือว่าพี่เขาบอกว่าคืนชีพให้บาบูได้แล้วนะคะแล้วก็กำลังจะเอาแมวตัวอื่นมาเลี้ยงน่ะ
โฮโฮงั้นเหรอบาบูคืนชีพขึ้นมาแล้วเหรอ <laughs> ดีจังเลยนะ <laughs>
เนื้อเนื้อไป
บาบู
วืด แปลกจังเลยฮะ ทุกทียอมให้จับตัวง่ายๆแท้ๆนี่นา
นี่นายใช้มือเปล่าจับตัวมันไม่อันตรายเหรอ
บาบูบาบู บาบู
ว่าแต่คุณวันโกะเธอมีซ้อมช่วงเช้าไม่ใช่เหรอรีบไปโรงเรียนเถอะน่า
ฉันมีหน้าที่ต้องคอยจับตาดูจิฮิโร่ในฐานะพี่สาวนี่นา
ลูกพี่ลูกน้องต่างหาก
เบา
อ๋อ
เฮ้ยเข้าไปในนั้นแล้ว
อึ๊บ
อุ้ยล้อเล่นน่าจะเข้าไปเองเหรอ
ยาอึ๊บ
หืม
คุณจะเอาหน่อยไหมล่ะ
อืม
ทำเย็นชาไปให้ตลอดก็แล้วกัน
อึ๊บ เฮ้ย
เฮ้ย
เออ ยาวจังมองไม่เห็นทางออกเลยฮะ
รอฉันด้วยสิ เอ้ยอุ้ยเริ่มติดแล้วอ่ะ
มันจะยาวไปถึงไหนกันแน่นะเนี่ยอุโมงค์เนี่ย
เอ้ยเงยเฮ้ย เฮ้ยรอก่อนสิก้นฉันมันติดไปต่อไม่ได้อ่ะเฮ้ย เอ้ย เฮ้ยก็เข้าใจนะว่าเป็นห่วงบาบูจังแต่ช่วยหันมาดูดำดูดีฉันบ้างไม่ได้หรือไงเล่าเฮ้ยรู้นะว่าได้ยินนะ เฮ้ย หน่อยนะจิชิโร่คนบ้า
งะ โอ้ยโผล่สักที ถึงทางออกสักทีเอา ที่นี่มัน ด้านล่างของที่นั่นเหรอ
เบา
เอา
อย่างนั้นเด้เด้
เอาเลย
อ่า
ดีเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมวิ่งเลย
โอ้
เออ
น้อยมาก
นี่โมงิ นายชอบเบสบอลหรือเปล่า
เฮ้ เออเออก็ชอบดูนะ
แล้วผู้หญิงอ่ะ
เออ ก็ชอบดูนะ
แค่ดูอย่างเดียวเนี่ยนะ ก็เพราะอย่างนี้ไงนะถึงไม่โตสักทีนะนี่นะนี่นะนี่นะตรงนี้โตหรือยังฮะตรงนี้นะตรงนี้โตยังฮะฮะโตหรือยังฮะ อืมอืม เฮ้ยบ้าจริง ลวนลามมงยี่ไปก็เท่านั้น ยังไงก็เป็นมงยี่นี่นะ
ว่าแต่ยศทกาคุง พูดเรื่องอะไรของนายน่ะ
ต้องคนหนูโรงเรียนสังกาสินะถึงจะน่าจับ
อ่ะเออ
ฮะ
คือฉันมีเรื่องอยากถามหน่อยนะคะ
ฮะ
ฮะ
เออฟ ฟุริยะคุง อยู่ไหมคะ
ฟุ ฟุรุ ว่า ว่าไงนะ
เออเออ
ฟุรุ
ฉันหมายถึง
ฟุรุ ฟุรุ
นักเรียนมสี่
ฟุรุฟุรุ
ฟุริยะจิฮิโร่คุงนะคะ
ฟุรุ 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 ฟุรุจิ นายรู้หรือเปล่ามองงี้คุง
เออคือว่ารู้สึกว่าวันนี้จะยังไม่มาโรงเรียนนะครับ
งั้น เหรอคะ
มามีธุระอะไรกับหมอนั่นเหรอครับ มีธุระอะไรอย่างนั้นเหรอครับ
เอ๊ะอ๋อ เออ เออ คือคือว่า เขาจะถูกตอนค่ะ
ฮะ ว่าเมื่อกี้ที่คุณหนูพูดออกมาตะ ตะ
เออเออเปล่าค่ะขอบคุณมากนะคะ
ทำไมคุณกับภรุยะถึงได้
ฮ่า ตื่นเต้นแทบตาย เราคงไม่ได้พูดแปลกๆออกไปนะ ฟุริยะคุงอยู่ที่ไหนกันนะ
อะไรนะ เรอาอยู่ที่นั่นงั้นเหรอ ไม่ต้องปล่อยไว้อย่างนั้นเหรอ สะกดรอยตามไป ทำไมถึงไม่เชื่อที่พ่อพูดทำไม ไม่เข้าใจเลย
โถ่เฮ้ยไปไหนแล้วล่ะบาบู อืมยายวันโกะก็ไม่เห็นจะตามมาเลย ไหนบอกมีหน้าที่จับตาดูไงอ๋อ แย่ละฝนทำท่าจะตก อ๋อ อ๋อ เจอแล้ว อ๋อ มันกำลังกินใบไฮเดรนเยียเหรอเนี่ย อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะ ที่นี่มันหรือว่าจะเป็น จริงๆด้วย หน้าผาที่ยายนั่นพยายามจะปีนลงมาเมื่อวาน อ๋อ เอ้า ทำไมเวลาแบบนี้ยายนั่นถึง อืม
ถ้าหากไปรอที่โรงแรมร้างที่เดิมแล้วก็จะต้องได้พบแน่ ถ้าหากไปที่นั่น อ๋อ มันเป็นความผิดของเรา เราไม่อยากให้ ฟุรุยะคุงต้องเดือดร้อนไปด้วย
คิดจะเดินไปถึงไหนน่ะเรอา ออกมาเดินเล่นเหรอ แต่รู้สึกว่าลูกจะออกมาไกลเกินไปหน่อยนะ จริงไหม
ใครนะ่ะ หรือว่าคนคนนั้นจะเป็นคุณพ่อที่เขาพูดถึง
เอาล่ะกลับบ้านกันเถอะ ถ้ากลับไปตอนนี้พ่อยังยกโทษให้ลูกได้นะ ลูกเป็นคนฉลาดอยู่แล้วพ่อรู้ เพราะว่าลูกคือลูกสาวตระกูลซังกะ หรือก็คือลูกสาวของพ่อยังไงล่ะ
ไม่
หมอ คุยอะไรกันอยู่นะ
อะไรกัน การกระทำเมื่อกี้หมายความว่ายังไง เรอา
คุณพ่อคะ ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ หนูเป็นลูกสาวของคุณพ่อค่ะ แต่ว่า ถึงจะเป็นลูก ก็ไม่ได้แปลว่าร่างกายและจิตใจของหนูจะเป็นของคุณพ่อทั้งหมดนะคะ แค่นิดเดียวก็ยังดี ได้โปรดมอบ อิสระให้หนูบ้างเถอะ
อิสระเหรอ แล้วอิสระที่ลูกอยากได้มันเป็นแบบไหนล่ะ ไหนลองบอกมาสิ ว่ายังไงล่ะ แค่อยากได้อิสระในการออกมาข้างนอกอย่างนั้นเหรอ หรือว่าอยากได้ อิสระในการมีความรักล่ะ
บับ
เฮ้
อืมอ๋ออ๋อ
บับ
อ๋อ
บับ
อ๋อ
บับ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนสิคะคุณพ่อ แค่วันนี้ ขอแค่วันนี้ก็พอ
ไม่ได้ อย่าไปหาผู้ชายที่ชื่อฟุรุยะละสิ เฮ้อ
บาบู
เอะ อะไรกันแมวสกปรกตัวนี้มาจากไหนกันเนี่ยฮะ
บาบูจัง
เออ อย่าอย่านะ อย่าเข้ามา เดี๋ยวภูมิแพ้กำเริบ
บาบูจัง
หยุดนะ
อะไรกันไม่อยากจะเชื่อเลย เธอฟื้นคืนชีพจริงๆเหรอ
อย่านะห้ามไปจับตัวมันนะมันสกปรกจะตายไป
หมายความว่าหลังจากนั้นฟุริยะคุงก็ปรุงยาสำเร็จจนได้สินะ หรือว่า อ๋อ จริงๆแล้วยานั่นมันสมบูรณ์ตั้งแต่ตอนนั้น
เรอาหลีกไป
อ๋อ
เฮ้ย ยาย
อ๋อ อย่านะคะคุณพ่อ
เฮ้ย อ่ะ
โง่
เฮ้ย
เรอา
ฟุริยะ คุง
เออเออเออฮะ เรอา นี่ ตอบฉันหน่อยสิ เล่นตายจริงเลยเหรอ นี่เธอ เมื่อไหร่จะมีอารมณ์ขันกับเขาบ้างเนี่ย
ช่วยคืนชีพให้ฉันทีเถอะ ขอร้องนะคะ
ยังไงฉันก็ทำไม่ได้หรอก
บาบู
ฟูรุ
เออฮะ เออ
ฟูรุยะ
เออ
คุง
เอ๊ะ
ฟูรุยะ คุง
อ๋อ เฮ้ย อะไร กัน ฉันยังไม่ได้ให้กินยาแท้ๆทำไม เธอ
โอ้โหพระผู้เป็นเจ้า ท่านนั้นอิจิโร่
ฟูรุยะ
ยา เออ
คุง
เออฮะ
ตามที่สัญญากันไว้ ช่วยรับผิดชอบ ด้วยนะคะ
เออเออ เออเออ เออ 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 ครับ
บาบู
一つだけ叶うのなら君の手の中揺れる小さな花でいたい。初めて見る眩しいこの世界で君ともしはぐれたとしてもきっと見つけ出して。目覚めたらそばにいるよ。明日も。
ฮ่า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  ฮ่า ขอโทษที่ทำให้ลำบากนะ หมดเรื่องแล้วล่ะ ฮะแล้วฉันเจอคนเขียนบทเรื่องนี้แล้วด้วย เลยได้คุยกับเขาซะจนสาแก่ใจเลย ซังกะเรอาตอนต่อไป ตอนที่สี่ เด็กผู้หญิงธรรมดา อย่าลืมดูนะทุกคน ยอมรับเรื่องราวของฝ่ายโน้นในแบบของตัวเองได้แล้วนี่ ไม่ต้องลังเลแล้วล่ะ